นี่นะคะเราก็มี หญ้าอาหารช้างสับปะรดอาหารช้างนะคะ
ครับ
เชือกละ 50 คะแนนโอ้เชือกละผลว่า
โอ้คนอะไรเยอะแยะครับที่บ้านทองเพชรเรานะครับ
มัดละ 50
มัดละ
เอามาทำอะไรกันนอเนี่ย
คะแนนนะคะ แล้วก็ถ้าเต้นเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้400คะแนนนะคะ โอ้ยังติดเล็บโตอยู่นะคะ ยังติดเล็บโตอยู่เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานทั้งหมดมาเต้นด้วยกันนี่แหละเนาะ
โอ้ ใช่เล็บโตมันเต้นด้วยกัน
ใช่เดี๋ยวเราจะลงเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ลงไปใน
หญ้าอะไรครับเนี่ยหญ้าอะไรเนี่ย หญ้าลูซี่
YouTube ละ
ใช่
อ๋อยาลูซี่นะครับ
กันนะคะแล้วก็ใครอยากร่วม
เดี๋ยวจะเอาคุณหมอรพสตมาเต้นด้วยไหม
ขอ งไหนครับมาจากไหนครับเนี่ย
มี
มาจากโครงการสวนสัตว์
จะได้คือ
เอาไม่เอามาเต้น
เราใช่ไหม อ้าว
สวัสดีครับ FC อันนี้ไลฟ์สดหรือ
อ้าวสวัสดีครับผม
อันนี้คุณ
ว่า
ทำคลิป
ช่องทองเพชรนะคะก็
อ๋อทำคลิปใช่ไหม
ครับผม
กำลังช่วยไลฟ์สดร่วมสมทบทุน
ก็คือหญ้านี่ครับคือหญ้าลูซี่นะครับ
ลูซี่
คือเราได้
หญ้าอาหารช้างให้ช้างบ้านนี้นะคะวันนี้นะคะเรามีหญ้าทั้งหมด
เมล็ดพันธุ์นะครับ ได้เมล็ดพันธุ์มาจากกรมปศุสัตว์นะครับ
กรมปศุสัตว์
ให้มาทดลองปลูกนะครับ
100 มัดนะคะตอนนี้ก็
อ๋อ
เราก็มาลองปลูกในแปลงปลูกของเราเอง
ขอบคุณแม่ๆ FC ที่ร่วม
ก
นะครับหญ้าลู
็
สนับสนุนไปแล้วนะคะ
ซี่ก็ มีคุณค่าทางอาหารนะครับมีโปรตีน
วัน
อืม
สูงนะครับ
นี้นะคะนอกจากกระถางแล้วแล้วก็กรอบรูปแล้วเรามา
เราก็เลยลองเลือกที่จะลองเอามาปลูกให้ทดลองให้กับช้างนะครับ
ทดลองให้กับช้าง
ขายของกันต่อดีกว่านะ
ใช่
ชาวช้างเราจะได้กินกัน
คะ
ใช่คือปกติแล้วคือช้างก็กินปกติแล้ว
กระถาง ของเรานะคะก็
ครับครับครับ
ใช่ครับ เราก็เลยเอามา
จะมี หลายขนาด
มา
ให้
จะมี
ทดลอง
ช้างใช่ครับ
3ขนาดนะคะ ก็จะมี
นี่ครับเยอะ
กระถางใบ
ปลูกเอง
แยะเลยครับ
เล็กนะคะมองเห็นไหม
ครับปลูกเองแล้วก็
ปลูกเอง
เอ่ย
ปลูกเองแล้วก็
กระถางใบเล็ก
มีสารพิษไหมครับนี่
ไม่มีสารพิษเพราะเราใช้ปุ๋ยคอกครับ
นะคะใบละ 15 บาทเอ้ย 15
ปุ๋ยคอกปุ๋ยมา
ใช้
คะแนน
จากไหน
15
นะคะ
ปุ๋ยคอกมาจาก
คะแนน
ถ้าเกิดซื้อ10 ชิ้น
ขี้ช้างนี่แหละครับ
มาจากกี่ช้าง
ขึ้นไป
ใช่ครับผม
โอ้โห
ใบเล็ก10ชิ้นขึ้นไป
ใช่ครับผม
นี่คือ
นี่
หัวหน้าเรานะครับหัวหน้าปาร์คเนาะ
อันไหนไม่มีลายใช่ไหมใบเล็ก10ชิ้นขึ้นไป13คะแนนนะครับแล้วก็ 20ชิ้นขึ้นไปก็คือ10คะแนนนะครับ
นี่ครับผม ตอนนี้ก็มาช่วยนะครับผม ช่วยประมูลครับผมประมูลสิ่งของนะครับทั้งขายหญ้าทั้งประมูลสิ่งของให้องค์การสวนสัตว์เรานะครับ
100 คะแนนพี่คอมโพส100คะแนนนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูครับ
ค่าเอวหมอนะครับ
ดูแต่ละคนแต่ละท่าน
สงสัยต้องใช้เอวบ่อยๆแล้ว
ถ้าโอมอีกหมอเอวอีกรอบได้ครับ
นี่คือพนักงานเรานะครับ
ช่วยขายของนะคะ วันนี้ไม่มีคนอ่านข้อความเซพี่อ่ะอ๋อเฟิร์นอ่านยังอ่านแล้วนะคะ อ่านแล้วนะคะ
คนเยอะช้างเยอะนะครับ
เมื่อกี้ขายของไปถึงไหนแล้วนะคะสวัสดีค่ะช่องพลายทอง
พายทองเพชร
พายทองเพชร
เพชรนะคะ
นะครับ
มาร่วมสนับสนุนอาหารช้างพายารูซี่ค่ะมัดละ 50คะแนนนะคะ
ได้ได้ครับได้ ได้ครับได้
ช้างกินได้คนกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ช้างกินได้ก็ไม่ได้ขำๆนี่คุณหมอนะครับนี่คุณหมอกับ
อ่ะโอเค
ครูอ้อมนะครับอันนี้
วันนี้นะคะกระถางจากมูลช้างทำที่พูดว่าแล้วเปิดให้แม่เปิดแล้วบอกโอเค
ใกล้นะครับ
กระถางจากมูลช้างนะครับแบบนี้เป็นแบบไม่มีลายนะครับกระถางเล็ก่
กระถางจากมูลช้างนะคะ ร วมสนับสนุน
สมุน
ผลิตภัณฑ์จากมูลช้างของโครงการโภชนาจักรจังหวัดสุรินทร์ท่าน
นี่ครับ
ครับผม
ช่วยเราเราช่วยช้างท่านช่วยเราเราช่วยช้างถ้าท่านไม่ช่วยเราเราก็จะช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ
รายได้ทั้งหมดเข้าสถานพยาบาล
รายได้เอา
รายได้ทั้งหมดเข้าสถานพยาบาลช้างโครงการโภชนาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับผม
ท่านช่วยเราอย่างที่บอกนะคะท่านช่วยเราเราช่วยช้างท่านไม่ช่วยเราเราช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ
โอเค
ช่วยร่วมสมทบทุนนะคะกับถังใบเล็กนะคะใบละ15บาทนะคะไม่เพ้นลายนะคะ 15บาทซื้อ10ชิ้นนะคะเราให้ราคาส่งท่านทันที
ใบละ 15 บาทนะครับผม
13 คะแนนนะคะ ซื้อ 20 ชิ้นขึ้นไปนะคะ
13 คะแนนนะครับ
เราให้ใบละ 10 คะแนนทันทีนะคะ ท่านที่ดูในตอนนี้นะคะ เหมือนอะไรนะ เหมือนขายของอยู่ในทีวีออนไลน์ช่องตามตีศักดิ์โทรมาเวลานี้ 100 ท่านแรกจะได้รับราคานี้พิเศษ ปกติเราจะขายราคา 15 บาท ในนาทีนี้ 2 วินาทีนี้ 3 วินาทีนี้ 10 นาทีนี้ เราจะขายเพียงท่านละ 10 บาทเท่านั้นเพียงซื้อไป 20 ชิ้นนะคะ
มาดูครูอ้อมนะครับ
พูดอยู่คนเดียว
<laughs> มาดูครูอ้อมกับ
แทรกไม่ทันเลย
หมอนัทนะครับเนี่ย
แทรกไม่ทัน
โอ
โอนคะแน้นให้แล้วนะคะน้องอ้อมสนุกสนานกันไปค่ะ
ไม่เคยเห็นหมอนัทมาขาย ของสักทีนะครับนี่
น้องอ้อม
ขอบคุณค่ะ
เป็นงานแรกเลยนะ
แล้ว paint
พี่อารีวัน
ครับเนี่ย
ลายล่ะเป็น paint ลาย
ครับผม
ถ้าเป็น paint ลายนะคะ
นี่ช้างก็เยอะนะครับวันนี้
paint ลาย
paint ลายล่ะครับ
ช้างเยอะก็มีใบเฟิร์น
paint ลายอันเล็กนะคะชิ้นละ 20 คะแนนนะคะ
นี่นะครับนี่นะครับ
นี่แล้วก็จะมีลายต่างๆเลยเราอยากให้ paint ลายอะไรก็ได้นะคะคุณหมอ
ใบเฟิร์นพายทองเพชรนี่หันตูดมาเนี่ยพายทองเพชร
ใช่นะครับ
ให้ paint
แม่ทับทิม
หน้าคุณหมอนัดไม่ได้นะคะ แต่ให้เป็นลายเซ็นได้
บุญช
ได้
นะลายเซ็นได้เนาะ
ู
ได้
ใบละ 20 คะแนนนะคะ
บุญชูครับเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าท่านซื้อ
แล้วก็
10 ชิ้นขึ้นไปนะคะจะ
สีดอเงินเอาชูหน่อย
ตกชิ้นละ18 คะแนนนะคะ
ครับก่อน ครับ
ถ้าเกิดซื้อ 20 ชิ้นขึ้นไป
ลุงครับ ครับผมสวัสดีครับก่อน
ถ้าเกิดว่าท่านซื้อ 10 ชิ้นขึ้น้ไปนะคะก็จะเป็นชิ้นละ
โอ นี่ครับสูงใหญ่นะครับ
15 คะแนนนะคะ
เพิ่งหายตกมันมานะครับเนี่ย
ต่อไปเราอยากขายกรอบรูปนะคะ
เอา
กรอบรูปนะคะทางด้านนี้นะคะ
รูปนะครับ
โอ้
เอาเดินไปสิ
วันนี้ก็
กรอบรูปนะคะกรอบ
ได้มีโอกาสนะครับผม
เร็วๆไป
องค์การสวนสัตว์เรานะครับได้ขอสถานที่พ่อหว่อยนะครับและก็ขอ
กรอบรูปนะคะ เราก็จะมีกรอบรูปเล็กกรอบรูปใหญ่นะคะถ้ากรอบรูปไม่มีภาพนะคะกรอบรูปใหญ่
น้องๆช้างมาร่วมนะครับประมูลนะครับประมูล
ชิ้นละ 90 คะแนนนะคะกรอบรูปเล็กชิ้นละ 50 คะแนน
สิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปนะครับผม เป็นหญ้านะครับ เป็น
อันนี้เป็นรูปพายทองคำนะครับ
ข้าวนะครับข้าวหอมมะลิระดับโลกนะครับผม
รูปไทยทองคำนะคะ ภาพนี้นะคะตกไปที่
นี่
250 บาท
ดังใหญ่แล้วนะครับผม
พร้อมกรอบนะคะ พร้อมกรอบใครเป็น FC พ่อทองคำพ่อมหาทองคำนะคะสามารถสั่งซื้อไปได้นะคะ 250 บาท
เจ้าของงานนะครับพายทองเพชรอ้าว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  อ้าว
เนาะ
ก็รอกินครับ
250 คะแนนนะคะ
ก็รอกินหญ้าจาก
ภาพพิเศษนะคะ ภาพการรวมช้างนะคะ
การประมูลนะครับหญ้าเป็นหญ้าลูซี่นะครับผมมิติแปลกใหม่นะ
250 คะแนนเช่นกันนะคะหรือใครอยากได้ภาพไหนนะคะสามารถบอกเราได้นะคะ
ช้างจีบกันนะครับทักทายกันนะไม่ได้ทักทายกันนานแล้วนะครับ
หรือจะเป็นช้าง
พ่อเงินกับ
ภาพ
แม่ทับทิมนี้ไม่ได้ทักทายกันนานแล้ว
ตัวช้าง
การโทนช้างในอดีตนะคะ ภาพนี้นะคะพี่เล็กนะคะพี่เล็ก
พายขวัญเมือง
พายขวัญเมืองค่ะ
ทองเพชรก็จะ
250 คะแนนนะคะ
ขึ้นอย่างเดียวเลยครับ
300กระถาง30มีลายแจ่มๆไหม แจ่มๆเอาแบบไหนเนาะพี่คำพุทธ
มีลายกระถางทางไหนนะกระถางเล็กนะครับ
ครับ นี่เอา
กระถางใหญ่
กระถางใหญ่มีลายแจ่มๆไหม
30 บาท
ก็มีอะไรครับ
กระถางดอกไม้
มีลาย
ไม่มีลายไหน
นะครับ
นี่อันนี้
โอ้
มีลายช้าง
ครับผม
แล้วก็
อยากให้เอาเป็นลายไหนก็ได้นะคะจะให้เป็น
ว่าเป็นแบบพาย ช้างตัวอื่นแล้ว
ได้หมดได้หมดนะครับได้หมด
ได้ ให้เป็นอะไรก็ได้นะคะ
กระถางขายเท่าไหร่ครับกระถางครับ
กระถางเล็กนะคะถ้าเกิดว่าไม่เพ้นลายนะคะกระถางละ15 คะแนนค่ะถ้าเกิดเป็นราคาส่งถ้าซื้อ10ชิ้นขึ้นไปนะคะ
กระถางเล็กนี่กระถางเล็ก เท่าไหร่ 15 คะแนนนะครับผม
15 โอ้13 คะแนน
13
ครับผม 13
ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิด
คะแนนครับ
20 ชิ้นขึ้นไปนะคะ
10คะแนน
ชิ้นละ 10 คะแนนนะคะแต่ต้องซื้อเยอะนะ
10 คะแนนโอเคครับผม
นี่ไทยโบบาน
<laughs> เอามีบัว
ยิ่งเยอะ
เยอะ
บานบ่
ยิ่งเลิศรักมีโบบานเลิศรัก
ถูก มีรูปพายเลิศรักกับบัวบาน
อ๋อมี เอา
ของกรอบรูป
มีรูปด้วย
ของกรอบรูปนะครับ
พร้อมกรอบรูปนะคะ
โอ
250 คะแนนหรือจะเอาช้างเชือกไหนก็ได้นะคะ
้มีเอาหัวหน้าปัก
ช้างเชือกไหนก็ได้เราสามารถปริ้นรูปให้ได้ หรือใครจะเอาลายเซ็นพี่นัท
อันนี้ครับอันนี้ครับ
นี่ครับผมนี
นะคะเราก็ได้นะคะ
่ บัวบานกับเลือดลักนะครับผมโอเคครับผมสุดยอดครับผม ถ่ายรูปคู่นะครับผม
โอเค นะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากกระถางกรอบรูปแล้วเรายังมีสมุดโน้ตด้วย
มีสมุดโน้ตด้วยนะครับผม
สมุดโน้ตสำหรับคนที่ชอบจดบันทึกนะคะ
ทึกนะครับแบบนี้
จดบันทึกนะครับผม
สามารถสั่งซื้อได้นะคะ อันนี้
มีหลายลายให้เลือกนะครับแล้วก็ อันนี้สมุดเล็กใช่ไหม
นี่ก็มีข้าวหอมมะลิ
สมุดโน้ตเล็ก
เล็ก
นะครับผม
นะคะชิ้นละ
ครับโน้ตเล็กโน้ตกลาง
30 คะแนนนะคะ
ข้าวหอมมะลิคุณภาพดีนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับ
30คะแนนนะคะ 30 คะแนน
นี่นะครับ
30 คะแนนสมุดโน้ตมีสมุดโน้ตด้วยนะครับ
แต่ถ้า ใช่ค่ะสมุดโน้ตอันเล็ก30คะแนนอันใหญ่
โน้ตครับ มีหลายลายนะครับมีหลายลาย
50คะแนนเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ชอบจดบันทึกนะคะสามารถสั่งซื้อได้อันนี้นะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์จากมูลช้างของเราโดยการเราไปเก็บขี้ช้างมาขี้ปุ๊บเก็บปั๊บขี้ปุ๊บเก็บปั๊บนะคะ
โอ้ ครับผมโอเคครับผม ครับผม
ถ้าเกิดจะทำกระดาษนะคะเราต้องขี้ปุ๊บแล้วก็เก็บปั๊บนะคะเพราะมันจะได้สดๆอุ่น
สุดยอดนะครับผม ครับผม FC แฟน
ปั๊บปั๊บ
FC ท่านใด
เก็บ
ๆเก็บ
นะครับผม
ปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บ
สนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่ช่องพายทองเพชรนะครับผมหรือไม่ก็ติดต่อมาที่ช่อง
พี่คอมโพสขอใส่ข้อความให้กำลังใจ4 ใบ
องค์การสวนสัตว์นะครับผม
กระถาง
กระถาง อ๋อให้คิดมุกเองเลยใช่ไหมคะ
โอเค
ใช่ไหมคะพี่คอมโพส ถ้าพี่คอมโพสอยากได้รายละเอียดยังไงทักไปที่แชทเลยนะคะ
ดูครับผม มันเยอะแยะเลยครับ
มีรูปทองคำทองแท่งไหมคะ ถ้าแม่แม่ FC
อยากได้
อยากได้เราจัดให้ค่ะ
ใช่
ถ้าแม่แม่
ครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับ
FC อยากได้รูปทองเพชรเราจัดให้ค่ะ ถ้าโอ้ทองคำทองแท่ง
ทองคำทองแท่ง
เอารูปที่เป็นรูปตั้งแต่ตอนที่เป็นยังอยู่กับแม่ตอนเด็กหรือจะเอารูปที่เป็นตอนโต
เรามีหมด
อยากได้รูปที่อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กๆ
จัดมาให้นะครับจัดได้
หรือว่ารูปที่เป็นตอนโตนะคะ สอบถามได้นะคะ
ครับผมติดต่อมาได้ครับ
ติ้งมาได้นะคะ คุณป้าติงค่าส่งคิดไงคะ ค่าส่งคิดตามน้ำหนักจริงนะคะ
นี่ครับหญ้านะครับนี่ก็คือหญ้า
ค่าส่งคิดตามน้ำหนักจริงนะคะ เพียงทักแชทมาถ้าเกิดว่าคุณแม่
ลูซี่นะครับผม หญ้าที่
สั่งมาเท่าไหร่เราก็จะบวกค่าส่งตาม
องค์การสวนสัตว์เราลองปลูกทดลองปลูกนะครับว่า
น้ำหนักจริงนะคะ
ช้าง
ต่อไปนะคะข้าวสารนะคะข้าวสารข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ
กินดีหรือเปล่าครับผม ครับผมนอกจากจะมีหญ้าเนเปียแล้วก็จะ
ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ราคา
ทดลองปลูกหญ้าลูซี่นะครับ
กิโลกรัมละ 33 บาท แต่เราไม่ขายค่ะ
ครับผม
1 กิโลเราขาย
นี่คือทีมงานนะครับ
5 กิโลในถุงเดียวนี้เท่านั้นนะคะ ถุงละ165 บาทคะแนนเท่านั้นนะคะ165 คะแนนเท่านั้นนะคะ
165 คะแนนนะครับผม
ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ปลอดสารพิษนะคะปลอดสารเคมีนะคะ
ปลอดสารพิษ
หอมอร่อยมีกลิ่นใบเตยนะคะ หาซื้อที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าของที่สุรินทร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะพี่นัทกอดสิเพิ่มราคาหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อะไรนะ
กอดข้าวไง
กอดข้าวเพิ่มราคาอีก
ใช่ดูซิมันจะได้มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มกิมมิคในการขายของนะคะ
<laughs> นี่มาดูคุณหมอนะ คุณหมอค้าขายวันนี้
ให้ดารากอดข้าว
อืม
อ่ะยืนยืนมายืน
อ่า
เออ
เออ
ข้าวกับพี่อะไรใหญ่กว่ากัน
พี่ไง
อ๋อ
อ้วน
อ้วน
<laughs> ตอนนี้นะคะพี่นัทก็เริ่ม
เหมือนโฆษณาปุ๋ยไงไม่รู้
อุ้มข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้พี่นัทก็เริ่มอุ้มข้าวแล้วนะคะใครอยากให้พี่นัทอุ้มนะคะโอนคะแนนค่าข้าวมาเลยค่ะเดี๋ยวพี่นัทอุ้มไปส่งที่ขนส่งค่ะ
อุ้มข้าวขึ้นยุง
ครับผม
ไอ้ยะ
อุ้มพ่ออุ้ม
ถ้าไม่อยากอุ้มข้าวมาอุ้มหมอก็ได้นะครับ
นี
นี่
อุ้มได้หมดนะ
่
อุ้มได้
ครับผม
เดี๋ยวหมออุ้มให้ก็ได้ครับ
หมด นี
โอ้โหครับผม
่ เห็นคุณหมอนัทอุ้มข้าวแล้วใครอยากซื้อข้าวเราบ้างไหมคะสั่งมาเลยนะคะ
ยอดเลยคุณหมอนะครับ
สั่งไม่ได้สั่นมาเลยคนอะไรจะ
เอามาดูน้องช้างเอ้ยเขาทำอะไรกันครับผม
สั่งเหรอ
ทองเพชรทำอะไรกับโอ้โห
ทาง Facebook
พี่ใบเฟิร์นโอ้โห
ส่งข้าวสารนะคะถ้าในเขตปริมณฑลนะคะคุณอันนี้คุณแซดดี้แคทนะคะจาก
โอ้ รอกินหญ้านะครับรอกินหญ้านะครับ ต่างคนต่างสู้กันครับ
Facebook นะคะ
ต่างสู้กันเฮ้ย
ถุงละ
เฮ้ย
165 กิโลกรัมถ้าเกิดในเขตปริมณฑลนะคะจะรวมค่าส่งก็จะเหลือแค่ก็จะเป็น 250 คะแนนนะคะถ้าเป็นนอกเขตปริมณฑลจะเป็น
ครับผมช้างเยอะแยะเลยครับคนก็เยอะวันนี้นะครับผม
218 คะแนนนะคะแต่ถ้าเป็นเขตธุรกันดารขึ้นเขาขึ้นป่าขึ้นห้วย
ดู ทำไม เฮ้ย
ขึ้นเขา
ขึ้นเขาไม่ได้ขึ้นเรา
ถ้าขึ้นเขาเนี่ย 268 คะแนนเพราะขึ้นยากเหลือเกินต้องบุกน้ำลุยไฟบุกป่าบุกเขาบุกดงบุกน้ำ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝาก ด้วยนะครับฝากช่องพลายทองเพชร
นะคะเราก็ต้องคิดค่าขนส่งนิดนึงเพราะว่ากว่าไปรษณียกรจะไปส่งถึงที่ได้นะคะท่าน
ด้วยนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย